การสร้างอัตลักษณ์นะครับ เป็นกลยุทธ์ในการเพิ่มปริมาณมวลชน อย่างเช่นวันนี้นะประเทศไทยจะถูกแบ่งตลอดเวลาโดยนักวางกลยุทธ์ว่าเป็น เสื้อเหลืองเสื้อแดงใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้เสื้อเหลืองคืออะไรครับ คือคนที่รักสถาบัน เสื้อแดงคือคนที่ไม่เอาสถาบันนั่นคือความจริงนะ ไม่ใช่เป็นแบบนั้นเสื้อแดงหลายคนก็เอาสถาบันก็มีแต่ว่าพยายามจะรวบรวมว่าภายใต้เสื้อแดงให้ได้มวลชนที่มากที่สุดใช่ไหมครับ ท้ายสุดนะครับวันนี้นะประชาชนนะที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องเนี่ยก็จะถูกยัดข้อหาว่าเป็นพวกล้มเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อจะดึงมวลชนที่เอาสถาบันออกมาจากพวกม็อบใช่ไหมครับ ใช่ไหมนี่คือวิธีการ นะครับว่า ไอ้พวกม็อบเนี่ยมันล้มเจ้านี่คือนี่คือกลยุทธ์ของเขาในการที่จะดึงแยกมวลชนออกว่าจะยามยัดข้อหาว่าพวกม็อบเนี่ยแม่งไม่เอาเจ้าจะล้มสถาบัน นะครับเห็นไหมพยายามยัดข้อหาส่วน พวกที่แบบโหนเจ้าเนี่ย แล้วโดยไม่ฟังเหตุผลเนี่ย ก็ถูกพวกนี้ยัดข้อหาว่ามึงเป็นสลิ่ม ดังนั้นคนหลายคนเอ้ยกูกูแค่รักประชาธิปไตย แต่กูไม่ใช่สลิ่มกูรักสถาบันนะแต่กูไม่โหนครับก็จะพยายามแยกมวลชนออก แต่ถ้าเกิดไอ้พวกนี้พยายามจะรวมมาใหม่เขาเป็นก้อนใหม่ครับอย่างเมื่อคืนนี้ครับนะ น้องๆก็มีการปลุกระดมโดยการใช้ข้อความว่าถ้าเราเป็นข้าราชการอะไรพวกเราถูกกดขี่อ้าวเฮียไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละนะครับคุณจะบอกว่าคุณต้องการได้มวลชนเยอะที่สุดแล้วคุณบอกใครเป็นข้าราชการเป็นนักเรียนนักศึกษาใครเป็นแรงงาน เราคือผู้ถูกกดขี่อ้าวไอชิบหาย แล้วแล้วกูล่ะกูเป็นเจ้าของกิจการกูบริหารงานด้วยการมีธรรมาภิบาลดูแลพนักงานอย่างดีจ่ายภาษีครบถ้วนทำบัญชีเล่มเดียวบริหารงานด้วยหลักเมตตาถ้ามึงบอกว่าคนที่เป็นแรงงานพนักงานบริษัทคือผู้ถูกกดขี่ทางแรงงานแปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไรวะ คุณอย่าเอาความจนหรือว่าความชีวิตลูกจ้างมาเป็นอุปสรรคว่ามึงชีวิตมึงต้อยต่ำจนนั้นมึงต้องมาตั้งข้อรังเกียจกูเนี่ยนะที่เป็นเจ้าของกิจการนะเว้ยถ้าแบบนี้กูไม่เอาด้วยนะ ผมว่ามันจะเริ่มก้าวเลยไปหน่อยละอย่างเช่นการเรียกร้องเนี่ยในเรื่องของการเป็นรัฐสวัสดิการนะครับพวกคุณยังเข้าใจอะไรผิดๆนะครับมีประเทศบรูไนนะเป็นประเทศที่เป็นรัฐสวัสดิการ ขายน้ำมันอย่างเดียวลิเบียเนี่ย เรียนฟรีฟรีขายน้ำมันเดียวกาดาฟีเป็นเผด็จการ แต่ก็มีสวัสดิการที่ดีอย่างประชาชนเพราะประชาชนมีน้อยรายได้ประเทศมหาศาลมาจากน้ำมันก็ทำสวัสดิการให้ นะครับแต่ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นของรัฐประเทศเรานะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ประชาชนเลือกอาชีพได้อย่างตามสบายใจอยากทำแล้วก็ทำนะครับเราไม่ได้อัตคัดขัดสนจนทั้งจะต้องเป็นรัฐสวัสดิการแต่ประเทศเขาเป็นทะเลทรายหลายๆอย่างนะครับรัฐบาลมีรายได้จากการขายน้ำมันก็เอาเงินที่ได้รายได้นั้นมาช่วยดูแลประชาชนเพราะว่าประชาชนก็อัตคัดขัดสนเพราะว่าประเทศเป็นทะเลทรายเขาจึงจำเป็นต้องจัดสวัสดิการให้ประชาชนของเขาเพราะประชาชนไม่ค่อยมีอิสระในการเลือกอาชีพมากนักเพราะว่าเพาะปลูกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ประเทศมีรายได้หลัก จากน้ำมันก็เอารายได้จากน้ำมันมาเป็นสวัสดิการให้ประชาชน แต่ประเทศไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง นะประเทศไทยแม่งมีความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนมี อิสระเสรีในการเลือกที่จะประกอบอาชีพประชาชนส่วนใหญ่นะครับยังอยู่ในภาคเกษตรกรรมซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบภาษีและวันนี้รัฐบาลก็แค่หวังว่าโอเคในเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีคุณเลี้ยงดูตัวคุณเองได้ก็โอเคไม่เป็นภาระแก่รัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้คิดจะเก็บภาษีจากพวกคุณเพราะถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยแต่ก็มีอาชีพเป็นของตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้ แต่วันนี้นะประเทศเรานะ คนส่วนใหญ่นะอยู่ในระบบเป็นคนที่นอกระบบภาษีนะ ประชากรส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกระบบภาษี มีประมาณเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่อยู่ในระบบภาษี นะดังนั้น ฟังไว้ก่อนนะครับดังนั้นคนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยครับ ก็มีหน้าที่เสียภาษีมีรายได้มาเท่าไหร่ก็ต้องเสียภาษีหลบเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเป็นอาชีพที่อยู่ในระบบ แต่อาชีพนอกระบบพวกนี้มีรายได้เท่าไหร่รัฐบาลก็ไม่เคยรู้รัฐบาลก็เลยไม่ได้เก็บภาษีได้นะแต่ว่าก็มีคนอีกส่วนหนึ่งครับ ที่นอกระบบเหมือนกันแต่ว่ามีรายได้น้อยวันนี้ก็ใช้วิธีการอย่างนี้คือเรียกร้อง ไม่ได้วันนี้ก็เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยรัฐบาลช่วยตลอดรัฐบาลก็ต้องเอาเงินในระบบของจากภาษีนะที่เป็นรายได้ของรัฐไม่ว่าจากจากไหนก็แล้วแต่นะเอามาช่วยจุนเจือคนพวกนี้ ซึ่งเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสมากแล้ววันนี้นะมันก็ไม่รู้สึกไม่เป็นธรรมกับคนที่อยู่ในระบบภาษีกูเสียภาษีตลอดเลยแต่กูไม่เคยได้รับการดูแลจากรัฐบาลเลยคุณลองดูนะไอ้บอกคนละครึ่งที่อะไรเนี่ยนะ ไอ้ชิมชอบใช้ไอ้แจกเงินเที่ยวเนี่ยคุณลองดูนะคนอย่างพวกผมเราที่เสียภาษีทุกวันไม่เคยมีสิทธิ์ในการที่จะไปลงทะเบียนคนจนไปรับเงินสวัสดิการ ไม่เคยมีโอกาสแต่ไอ้พวกเฮี้ยที่ไม่เคยเสียภาษีเนี่ยแม่งแหกปากเอาตลอดนะภาษีแวต อย่ามาพูดครับภาษีแวตนี่ครับไม่ว่าจะรวยจะจนก็เสียเท่ากัน คุณบอกคุณเสียภาษีกินก๋วยเตี๋ยว ผมก็เสียภาษีกินก๋วยเตี๋ยวเท่าคุณแต่ผม มีรายได้ผมถูกหักภาษีอีกแต่คุณไม่เคยสำแดงรายได้เลยและคุณจะมาโม้ผมก็เสียภาษีทุกวันส้นตีนเถอะนะ เห็นไหมครับความเท่าเทียมมันไม่มีตรงนี้ภาษีแวตแน่นอนมึงแดกมาม่าห่อนกูก็แดกมาม่าห่อนก็เสียเท่ากันฉะนั้นคนที่เสียภาษีแวตเนี่ยอย่ามาคุยก็คือถ้ามึงไม่อยากเสียก็ไม่ต้องกินก็แค่นั้นก็จบใช่ไหมครับมันเลี่ยงได้นะก็อย่ากินดิถ้ากลัวเสียภาษีแวตอ่ะคุณซื้อกาแฟแก้วหนึ่งหกสิบบาทก็โดนภาษีแวตอ่ะทุกคนกินกาแฟเท่ากันก็จ่ายเท่ากัน แต่ว่า ผมมีรายได้เนี่ย แม่งถึงเวลาสิ้นเดือนก็ต้องโดนหักภาษีหักภาษีทุกเดือนแต่พวกคุณที่อาจจะกินกาแฟเสียแค่แวตเนี่ยแต่ว่าคุณมีรายได้อาจจะมากกว่าผมอีก แต่ไม่เคยเสียภาษีเลยผมบอกเลยวันนี้คนที่อยู่ในระบบภาษีมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองของประชากรทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เสียภาษีแต่เสือกเรียกร้องเป็นรัฐสวัสดิการถ้าประชาชนทั้งประเทศนะเข้าสู่ในระบบภาษี จะทำอะไรก็ทำได้หมดเพราะรัฐบาลก็จะรู้ว่าไอ้นี่มีรายได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับก็จะจัดสรรให้ตามที่คนที่เสียภาษีมากภาษีน้อย ก็ได้รู้ว่าคนนี้มันจนจริงๆเอาละเอาเงินของคนรวยไปช่วยมันแต่วันนี้เราไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่ไม่เสียภาษีเนี่ยเผลอๆไอ้คนที่ไม่เคยเสียภาษีเลยแม่งรวยไอ้พวกที่เสียภาษีอีกพนักงานบริษัทรายได้หมื่นห้าต้องเสียภาษีแต่บางคนประกอบอาชีพส่วนตัวนะไม่อยู่ในระบบภาษีมีรายได้เดือนเป็นแสนไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่สลึงเดียวแต่พนักงานบริษัท มีเงินเดือนหมื่นห้าก็ถูกหักภาษี นี่คือความไม่เท่าเทียมนั่นคุณจะบอกว่าจะทำประเทศนี้เป็นรัฐสวัสดิการคุณกำลังคุณกำลังพาประเทศลงเหวจะเอาเงินที่ไหนแล้วมาจ่ายไหวครับแต่ถ้าคนโอเคนะประชากรส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระบบภาษีและอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เออนั้นเราจะมีรายได้มหาศาลจากประชากรทั้งประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยกันเสียภาษีและเสียภาษีสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราจะมีเงินมหาศาลมากอย่างนั้นไหมแต่วันนี้ประชากรไทยส่วนใหญ่เสียภาษีมาแล้วยังที่ปลายปีขอคืนเพราะว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับนะหลายคนนะเสียภาษีนะคือหักไปทุกเดือนแต่พอถึงเวลาสิ้นปีปุ๊บ รายได้ไม่ถึงก็ไปขอคืนอีกใช่ไหมครับเนี่ยเมื่อเด็กๆน้องๆที่น้องไม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจน้องอยากคุยเรื่องเศรษฐกิจ น้องคุยเรื่องสวัสดิการเรื่องสิทธิเสรีภาพจะดีกว่าไหมแต่อย่าพูดเลยเรื่องเศรษฐกิจเพราะยิ่งพูดจะยิ่งเสียเรื่องบางเรื่องนะคุณไม่มีความเชี่ยวชาญนะเหมือนวันนั้นนี่น้องลุงไปคุยกับอะไรท่านด็อกเตอร์ท่านหนึ่งครับความรู้เรา สู้เขาไม่ได้นะก็เจอเขาแถเอาไปไม่เป็นนะครับเห็นไหม แล้วเหมือนกันนะในเรื่องเศรษฐกิจให้คนที่มีความรู้เรามาพูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรจะดีกว่า ความไม่เป็นธรรมในสังคมการเอาเปรียบของข้าราชการดีกว่าครับแต่อย่าไปพูดถึงเรื่องว่า ไปลากเขาว่าในตอนนี้ทุกคนถูกกดค่าแรงครับ ต่างชาติค่าแรงก็วันละร้อยเองเขายังอยู่ได้เราค่าแรงวันที่สามร้อยแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับค่าแรงรายได้มากเลยน้อยแต่มันอยู่ที่ค่าครองชีพถ้าค่าครองชีพต่ำเงินร้อยนึงอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ถึงห้าชามแต่ถ้าค่าครองชีพสูงเงินร้อยเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แค่ชามเดียวดังนั้นวันนี้เราอย่าไปเรียกร้องในเรื่องรายได้ถ้าเรียกร้องรายได้คุณตายอย่างเดียวครับถ้ารายได้บางอย่างมันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ใช้ความสามารถไม่ได้ใช้ความรู้ใครทุกคนออกเป็นกฎหมายว่าต้องมีรายได้ขั้นต่ำวันละห้าร้อยบาทประเทศชิบหายทันทีคุณรู้ไหมครับใช่ไหมโรงงานตัดเสื้อยืดนะครับมีพนักงานอยู่พันคนสมมุติว่าประเทศเรากับประเทศเวียดนามเป็นคู่แข่งกันประเทศเวียดนามค่าแรงวันละร้อย ประเทศไทยก็ค่าแรงวันละร้อย แต่ต้นทุนค่าแรงเท่ากันใช่ไหมโรงงานหนึ่งโรงมีพนักงานพันคนจ่ายค่าแรง วันละแสน วันละแสนนะครับพนักงานพันคนแต่ถ้าขึ้นค่าแรงเป็นวันละห้าร้อยปุ๊บ พนักงานทุกคนในโรงงานนี้จะต้องได้ห้าร้อยบาทต่อวันค่าแรงที่เคยจ่ายวันละแสนกลายเป็นวันละห้าแสนนะครับขณะที่เวียดนามยังมีต้นทุนค่าแรงวันละแสนเดือนนึงนะ เวียดนามจ่ายค่าแรงสามล้าน แต่ประเทศไทยต้องจ่ายค่าแรง สิบห้าล้าน อำนาจการแข่งขัน นะครับโรงงานในประเทศไทยก็ต้องปิดตัวลงเพราะว่าสู้เวียดนามไม่ได้ใครจะมาซื้อเสื้อจากประเทศไทยค่าแรงตัดเสื้อวันละห้าร้อยเห็นไหมครับนี่คือจุดหนึ่งนะการเรียกร้องค่าแรงโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะผมเห็นนั่นยิ่งเด็กๆมาพูดว่าค่าแรงขั้นต่ำควรจะวันละพันต่อวันเนี่ยชิบหาย เออ แล้วก็อะไรเบี้ยคนชราต้องควรละเดือนละสามหมื่นเนี่ยชิบหายแน่นะใช่ไหมเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะครับผมอยากให้เบี้ยเลี้ยงคนชราเดือนละล้านห้าด้วยนะถ้าเรามีเงินนะ แต่เราไม่มีเงินนะครับจะเอาเงินมาจากไหนล่ะครับประเทศดูไบไม่เก็บภาษีแม้แต่บาทเดียวประเทศดูไบไม่สิงคโปร์เพราะรัฐบาลเป็นเจ้าของน้ำมัน เอาน้ำมันไปขาย รายได้ประชากรส่วนใหญ่ของดูไบมันแทบจะทำอาชีพอะไรไม่ได้เลยนะแต่บ้านเราประชาชนมีอิสระเสรีในการประกอบอาชีพนะ คนในประเทศทะเลทรายแทบจะหาอาชีพทำลำบากมากเลยนะ เลี้ยงสัตว์ก็ลำบากปลูกพืชก็ลำบาก เออใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เรื่องบางเรื่องครับบางทีเราต้องรู้จริงนิดหนึ่งวันนี้ปัญหาของประเทศนี้นะคือค่าครองชีพที่สูงค่าครองชีพสูงเพราะอะไรครับสูงเพราะราคาพลังงานแพงประเทศเพื่อนบ้านน้ำมันลิตรละสิบกว่าบาท ไม่ถึงยี่สิบบาทแต่ของเราสามสิบบาทเมื่อน้ำมันแพง พลังงานทุกอย่างก็แพงไฟฟ้าก็แพง ค่าขนส่งก็แพงทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดสินค้าก็เลยแพงตามพอสินค้าแพงตามปุ๊บค่าครองชีพมันก็สูงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายิ่งไปขึ้นราคาค่าแรงเพิ่มตามอีกเพราะหวังว่าจะทำให้ประชาชนมีรายได้มีอำนาจซื้อสูงขึ้น มันก็ทำให้ต้นทุนน้ำมันก็แพงแล้วตอนนี้ค่าแรงยังแพงอีกสินค้าก็แพงไปอีกอันนี้ สรุปการขึ้น รายได้ ของประชาชนไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับสินค้าขึ้นไปรอดักหน้าแล้วว่าต้นทุนที่สำคัญที่สุดก็คือแล้ว พลังงานกับค่าแรงนี่แหละในการผลิตสินค้าทั่วๆไปครับต้นทุนที่หนักสุดก็คือค่าขนส่งนะครับกับค่าแรงฉะนั้นไอ้สองตัวนี้แพงเมื่อไหร่ก็ชิบหายเลยครับฉะนั้นบางทีบางพรรคการเมืองหาเสียงว่าจะขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่น สองหมื่นทำเพี้ยอะไรไม่เป็นเลยกูจ้างพม่าดีกว่าแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราทำยังไงครับ เราทำให้ค่าครองชีพมันต่ำสินค้าต่างๆนานาถูกนะเงินร้อยบาทถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ห้าชามนี่แม่ง ค่าครองชีพถูกไหมแต่วันนี้นะเงินร้อยหนึ่งแม่งแทบทำอะไรไม่ได้นะ เงินหนึ่งร้อยบาทนี้กินกาแฟได้บางร้านไม่ได้นะครับผมไปซื้อกาแฟร้านหนึ่งนะไปรอลูก นะครับลูกไปทำธุระแล้วก็นั่งรอเดี๋ยวพ่อรอร้านกาแฟเดินไปถึงกาแฟแก้วหนึ่ง เสร็จปุ๊บพอเขาส่งมาผมก็ยื่นแบงค์ร้อยเขาแล้วผมก็คิดอะไรไปเรื่อย เด็กก็มองหน้าผมก็ไม่ได้อะไรก็คิดถือกาแฟรอ ถามว่าพี่ขาดอีกยี่สิบอ่ะ อ๋อโทษทีโทษทีผมไม่รู้กาแฟแก้วละร้อยยี่สิบ กูเลยนึกว่าแก้วละหกสิบเห็นไหมครับ <laughs> ความโบราณผมผมไม่รู้เรื่องกาแฟร้อยยี่สิบใช่ไหมครับเออเหมือนกันถ้าเกิดค่าแรงแพงค่าพลังงานแพงค่าขนส่งแพงคนขายก็ต้องขายของแพงคนซื้อก็ต้องซื้อแพง